วันนี้เราจะมาแจก map กันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้แจกมานานนะครับ วันนี้แจก map Five Nights at Freddy นะฮะ ซึ่ง map นี้ก็ เอ่อ เป็น map ที่เหมือนว่าเราจะต้องหนีผีแล้วก็ทำ quest ให้เสร็จด้วยนะ คนสร้างได้แก่กูคนเดียวเหมือนเดิมแล้วก็กดนะฮะหนึ่งเลยห้ามทำลายห้ามทำลาย map สองห้ามฆ่าผีสามห้ามโกงนะครับ แล้วก็ map นี้ให้เล่นได้แค่หนึ่งถึงสองคนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นเยอะกว่านี้มันขี้โกง ถ้าเกิดคุณชอบแบบนี้อยากให้มีภาคต่อแล้วก็เดี๋ยว ผมทำให้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิด เอ่อ พอดีผมเล่นไปแล้วนะ อันนี้สร้างเองเล่นเองสุดยอดไปเลย สนุกใช้ได้ อันนี้นะคือระบบไฟ ถ้าเกิดเราสับอันนี้ ปุ่ม ประตูตรงนี้จะปิด ส่วนตรงนี้จะเปิด เฮ้ยเหี้ยอ่า แบบคือมันจะเห็นไฟป่ะทุกคน เดี๋ยวอธิบายทีหลังแล้วกันเนาะ เออ วิ่ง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 ไม่ไม่ไม่วิ่งวิ่งวิ่ง ตู้ตู้โอ้ตู้ไม่ไหวตู้ตู้ไม่ไหวแน่เลย ตู้ไม่ไหวแน่เลย เข้าตู้ได้ไหมเข้าตู้ได้ไหมไม่ได้ทันไม่ทันไม่น่าทันเข้าประตูแทน โอเค อะไรนะ ทั้งหมดก็คือนี่คือถังขยะนะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปเก็บ redstone ที่อยู่ตาม map นะ จะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบอันนะ redstone แล้วก็เอามาทิ้งไว้ในนี้นะครับประตูข้างนอกถึงจะเปิด มาใส่ไว้ในกล่องนั่นแหละ ซึ่งระหว่างทางครูก็ต้องหลบหลีกหนีผีเหล่านี้ไปด้วย ซึ่งจะมีอยู่สองตัวนะ เพราะว่าถ้าใส่สามตัวมันคงจะยากเกินไป และตอนนี้ขอเก็บของก่อนแล้วก็ปิดตู้ แล้วก็จะมีตู้ให้แอบตามแบบนะสำหรับใครที่ไม่อยากอยู่ในห้องนั้นนะ แอบได้จริงนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะโดนตีก่อนถึงมันจะแอบได้นะ คือเราเข้ามาเนี่ยบางทีซอมบี้มันวิ่งมา มันก็จะตีเราไปหนึ่งทีแล้วมันก็จะเดินออกไป เป็นไง สุดยอดไปละ จะมี redstone อยู่ตาม map นะครับ งานแรกของคุณคือการเก็บ redstone ไปใส่กล่อง แล้วที่เหลือก็ทำลายเค้กที่อยู่ในกล่อง แล้วก็ซ่อมหน้าต่างหน้าร้านนะครับ งานของคุณก็จะมีซ่อมหน้าต่างหน้าร้าน แล้วก็ซ่อมอันนี้หน้าต่างในห้องห้องห้องยามอ่ะเออ แล้วต่อไปก็เอาโถส้วมไปวาง แล้วก็เหี้ยอะไรวะ เอ่อ อันนั้นอะคืออะไรวะ เอาเอียเนี้ยมาใส่ไว้ เนี่ยเห็นปะมันจะมีอันที่ขาดเอ้ย มาจากไหนเนี่ย มันจะมีอันที่ขาดอยู่ให้คุณมาซ่อมนะ มาจากไหนกันเนี่ยพวกมึงเนี่ยโอ้โหอะไรวะโอ้โหอะไรวะดูหนอกแม่งเลยดูหนอกแม่งเลยดูหนอกเอออ่าทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องวิ่งไปปิด ปิดไฟตรงนู้นเห็นไหม เราจะต้อง คลิก เรียบร้อยเป็นไงประตูปิดแล้วเข้ามาไม่ได้เป็นไง <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราต้องซ่อมลูกกรงตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีของเนี่ยจะอยู่ในนี้ให้เราเอาไปซ่อมได้นะ ซึ่งผมเอาไปซ่อมหมดละ แล้วคุณก็ต้องไปกำจัดเค้ก แป๊บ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 นะ แล้วคุณก็ไปเอาทำการทุบเค้กทิ้งนะ เค้กที่อยู่ตรงโต๊ะในการทำความสะอาดร้านนะครับสำหรับงานคุณ และเดี๋ยวตอนเช้าประตูหน้าร้านจะเปิดนะครับ คุณก็สามารถออกไปได้นะครับในตอนเช้า ซึ่งถ้าเกิดใครทำ quest ไม่เสร็จนี่คือประตูอีกประตูหนึ่งมันจะไม่เปิดนะ ประเดี๋ยวนะโจเราก็จะมีแอปเปิลทองให้นะสำหรับ ฮิวเลือดแล้วก็รีเลือดนะ สามารถวิ่งเล่นได้นี่จะเป็นทั้งหมดของ map นะ ตรงนี้จะเป็นทางด้านของหน้าร้านเดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าร้านกันดีกว่า ชืบหน้าร้านนะครับจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะเฮ้ยมึงมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย กูว่าไม่ใช่เลยไปเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งด่วนเลยเออแหลกแหลกหน่อยนะครับต้องขอโทษด้วย ไปเข้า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  เอาว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะ map อยู่ใต้ลิงก์นะฮะใครชอบก็กดไลค์ก็ดีนะฮะถ้าเกิดอยากได้ map นี้ใหม่นะฮะว่าถ้าคุณอยากให้ผมทำ map แนวนี้ต่อคุณก็แค่กดไลค์แล้วผมก็จะมีกำลังใจมาสร้าง map แบบนี้เพิ่มนะฮะ เอาว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนบ๊ายบาย จบ ไอสัตว์จบดีเหี้ย เฮ้ยจบดี